สวัสดีครับ ผมนายอาคมโจระสา ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบัง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา กรุงเทพมหานครเขต 2สำหรับงานและภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะครับ 1. ครูผู้สอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และ 4 ครับ 2. ครูประจำชั้น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/10 ครับ 3. หัวหน้างานสมาคม ผู้ปกครอง และครูโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบัง 4. หัวหน้าคณะสี สีฟ้า ซึ่งจะอยู่เวรประจำวันศุกร์ครับ 5. งานโภชนาการ โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบัง 6. งานวัดผลกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศครับ
ด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีในการแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง การสื่อสารเหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน พูดจาไพเราะ มีสัมมาคารวะ เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เป็นผู้แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามกฎระเบียบของข้าราชการครูที่ดี รับฟังความคิดเห็น คำติชมของผู้บริหาร และเพื่อนร่วมงาน เพื่อนำมาพัฒนาตนเองอยู่เสมอ 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าได้มีโอกาสลาอุปสมบท เข้าร่วมส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่ตนเองนับถืออย่างเคร่งครัด และนำหลักธรรมคำสอนมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เห็นถึงความสำคัญของวัฒนธรรม จารีตประเพณีของความเป็นไทย มีจิตอาสาในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์ เพื่อนร่วมงาน และบุคคลอื่นๆ 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมอบรม ค้นหาความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่ตลอดเวลา อีกทั้งยังใช้วิชาชีพของตนเองในการสร้างความรู้ให้กับผู้เรียน โดยไม่หวังผลตอบแทน ปฏิบัติงานต่างๆที่โรงเรียนมอบหมาย มีความมุ่งมั่นในการทำงาน ไม่ย่อท้อต่อปัญหา และอุปสรรคต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนมีพัฒนาการความรู้ ความสามารถอย่างเต็มประสิทธิภาพ ข้าพเจ้ามีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ประพฤติตนให้เป็นพลเมืองดีของสังคมอยู่เสมอ 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น การรับประทานอาหารที่โรงอาหารของโรงเรียน ซึ่งเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสอดแทรกในหน่วยการเรียนรู้ และบทเรียนที่มีความสอดคล้องกัน ซึ่งจะทำให้นักเรียนตระหนักและสามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ เต็มเวลา เต็มความสามารถ เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มีการจัดทำแผนการสอนไว้ล่วงหน้า จัดทำสื่อ และจัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงและพัฒนาการสอน รู้และตระหนักในหน้าที่ของครู ทั้งงานสอนและงานวิชาการต่างๆ การปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองและต่อสังคม 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเห็นถึงคุณค่าและความสำคัญในวิชาชีพครู ไม่สร้างความเสื่อมเสียในวิชาชีพครู รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเองในฐานะครูที่ดี พยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากแหล่งต่างๆ เช่นการเข้าร่วมอบรมในด้านต่างๆ ที่ส่งผลดีต่อวิชาชีพ มีความมุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน เพื่อปรับปรุงและพัฒนาตนเองให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม ด้านการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และสาระการเรียนรู้ เพื่อนำมาใช้ในการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และจัดทำแผนการเรียนรู้ มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย หลังจากการเรียนมีการจดบันทึกผลการเรียนรู้ในแต่ละแผนการเรียนรู้ เพื่อหาสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้น และนำมาปรับปรุงในงานสอนในครั้งต่อไป 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนรายบุคคล ซึ่งในช่วงสถานการณ์โควิด ได้อำนวยความสะดวก และแก้ปัญหาในการเรียนออนไลน์ของนักเรียนร่วมกับผู้ปกครอง มีการอบรมโฮมรูมและพัฒนาผู้เรียน อีกทั้งยังมีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมในชั้นเรียนอีกด้วย 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมอบรมโครงการต่างๆ ทั้งจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมทั้งเข้าร่วมการอบรมหลักสูตรออนไลน์ และได้จัดทำรายงานสรุปการเข้าร่วมการอบรมอย่างสม่ำเสมอ 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่น โดยยึดหลักความสามัคคี และมีเป้าหมายของงานเป็นที่ตั้ง รวมทั้งน้อมรับทุกคำชี้แนะจากผู้ร่วมงานและผู้บังคับบัญชาในด้านผลการปฏิบัติงาน เพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นเสมอ 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายในแต่ละกลุ่มงานบริหารตามขั้นตอน ดำเนินการจนสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย แอปพลิเคชันการศึกษา เว็บไซต์การเรียนรู้ออนไลน์ ที่ช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจ เห็นภาพได้ชัดเจน สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และมีความสุขในการเรียน
นี้ present perfect อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาโครงสร้างก่อนนะครับ present perfect อ่ะ หลักๆ เราจะใช้เป็น have had บวก verb ช่อง 3 ครับ ส่วน have กับ had ก็จะผันตามประธานนะครับ ถ้าประธานเป็น I you we they เราจะใช้อะไรครับ ประธานเป็น
ครับ I U V D ใช้ have ครับ
ประธานเป็น I you we they เราจะใช้ have เนาะ อันนี้คือประโยคบอกเล่า ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธก็จะเป็น she อะไรครับ
She hasn't ครับ
She hasn't โอเค finish homework โอเค question one get ready.
I have own ครับ
I have on A B C or D.
B ครับ
ดีค่ะ
โอเค
ว้าว เกมโชว์
เราจะต้องตอบให้เร็วเนาะ เดี๋ยวครูจะรีบคลิกให้เร็วเผื่อเราจะมีโบนัสอะไร อันนี้มันจะมีโบนัสหรือเปล่าก็ไม่รู้ตรงเนี้ย Get ready go ข้อสุดท้ายปะเนี่ย
เดอะบอย
ตอบข้อ D ครับ
บอย
D ครับ D
ข้อ D เนาะ hasn't seen อย่าลืมเนาะว่ามันนอกจากเราจะดู
D
have had แล้วเราต้องดู verb ช่องที่ 3 ด้วยนะครับ ตัวที่ตัวอันเก่าต่อไป which where แล้วก็ whose who ใช้แทนคน which ใช้แทนสัตว์หรือสิ่งของ where ใช้สถานที่ แล้วก็ whose ใช้แสดงความเป็นเจ้าของ
Don't จะใช้กับพวก I you we they ค่ะ ส่วน doesn't จะใช้กับ he she it ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเติม s ส่วนอันนี้เป็นประโยคคำถามจะมี do กับ does อยู่ข้างหน้าประโยคค่ะ Do จะใช้กับ I you we they ส่วน does จะใช้กับ he she it ค่ะ
โอเค
7 a.m. Sarah's school is very small.
But everyone so friendly.
จากการทำงานด้านต่างๆ ทั้งด้านการสอน งานครูที่ปรึกษา และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ทำให้ข้าพเจ้าได้รับเกียรติบัตรครูที่ปรึกษาดีเด่นด้านวิชาการ ไม่มีนักเรียนในที่ปรึกษาซ้ำชั้น ได้รับเกียรติบัตรครูผู้ดูแลนักเรียนดีเด่น และเป็นครูต้นแบบปฏิบัติงานด้านวิชาการดีเด่น และมีนักเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามค่าเป้าหมายที่กำหนด คิดเป็นร้อยละ 70.25 ในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน และร้อยละ 84.44 ในรายวิชาภาษาอังกฤษการอ่านเชิงวิเคราะห์ ม.4